พี่หน่อยครับ ภาพลักษณ์สำคัญไหมครับในการทำออนไลน์
จริงนะนี่เป็นสิ่งที่แบบหลายคนติดมาก แล้วก็บางคนไม่ทำเพราะเรื่องนี้เลย คุณรู้ไหมว่าภาพลักษณ์สำคัญไหม ไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะนึกออกไหมคือไม่ใช่ไม่ใช่อันแรกถ้าถ้านี่ไหนจะบอกก็คือคอนเทนต์มาก่อนเป็นอันดับหนึ่งแต่คุณต้องทำให้ภาพลักษณ์อ่ะเป็นสิ่งที่คุณดูแลไม่ใช่หมายความว่าบางคนคิดว่าตัวเองแบบไม่หล่อไม่สวยแล้วฉันจะทำได้ไหมฉันไม่ได้หน้าตาดีแล้วฉันจะทำได้ไหมนี่เลยบอกเลยนะว่าถ้าวงการนี้ต้องการหน้าตาดีเนี่ยนี่หน่อยคงไม่ได้เกิด <laughs> ไม่มีชื่อเสียงแน่นอนเพราะพอยประเด็นหลักคือคอนเทนต์คุณต้องแก้ปัญหาให้คนก่อน สอง คุณต้องทำตัวเองให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของคุณเอง ฟังดีๆนะ ถ้าคุณนั่งเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับดารา ไปเปรียบเทียบกับคนที่หน้าตาดีอย่างนั้นคุณทำอะไรไม่ได้หรอก แต่เหมือนนิดหน่อยอะถ้าถามคลิปแรกจนถึงทุกวันนี้มีพัฒนาการในตัวเองไหมแน่นอน ภาพลักษณ์สำคัญมาก แต่ลองจากอะไรทุกคนคอนเทนต์ไงคอนเทนต์มาก่อนแล้วก็ภาพลักษณ์บางคนถามว่าแล้วถ้าบางคนเนี่ยมีภาพลักษณ์ชู แล้วคอนเทนต์ลองลงมาได้ไหมก็ได้แต่สุดท้ายคนดูคุณไม่ใช่เพราะแค่คุณหล่อสวยถ้าอย่างนั้นคุณเป็นเป็นดาราเถอะนึกออกปะมันมันคนละประเด็นอะแต่ประเด็นนี้คือภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่ช่วยให้สิ่งที่คุณพูดอะน่าฟังมากขึ้นน่าดูมากขึ้น แต่ไม่ใช่ตัวตัดสินทั้งหมด ถ้าเป็นนิดหน่อยแนะนำก็คือ หนึ่ง พัฒนาคอนเทนต์แล้ว สอง พัฒนาภาพลักษณ์และบริบทอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์อย่างเดียว ให้ตัวเองรู้สึกว่าแต่งตัวดีขึ้นในสไตล์ตัวเอง ไม่ใช่แต่งตัวดีขึ้นในสไตล์ของคนอื่น แล้วก็พยายามเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่นั่นแหละคุณถึงรู้สึกว่าไม่ดีพอสักทีไงไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ภาพลักษณ์หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเปรียบเทียบจากเกณฑ์ของตัวเองทำตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ดีขึ้นจากการเปรียบเทียบของคนอื่นแค่นั้นเอง แต่พอเราภาพลักษณ์ดีปุ๊บคอนเทนต์เราดีด้วยเป็นไงคราวนี้มีแต่คนวิ่งเข้ามาหาคุณเพราะเขาถือว่าคุณแก้ปัญหาให้คนเป็นแล้ว คุณยังใส่ใจดูแลตัวเองด้วย แต่มันต้องค่อยๆพัฒนาขึ้นไป จริงๆ ตอนนี้นี่หน่อยมีคอร์สใหม่นะชื่อว่า สามสิบ วิธีสร้างคุณให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเนี่ยคือแก่นสำคัญของคนทำออนไลน์ไม่ว่าจะทำออนไลน์หรืองานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคนส่วนใหญ่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อเพราะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น สิ่งที่หน่อยจะบอกคุณก็คือไม่ใช่คุณต้องดีที่สุดในเวอร์ชั่นของคุณเอง และดีขึ้นเรื่อยๆ แบบมีความสุขในทุกครั้งที่ตัวเองดีขึ้น อันนั้นสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะใน สามสิบ วิธีนะสร้างคุณให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดมาเป็น planner เลยแล้วอย่าลืมว่าเราไม่ใช่เป็น planner productive อย่างเดียวนะเรา manifest planner ด้วยนะเราเสกด้วยมันคือพลังใจ พวกเสกเนี่ยคือพลังใจ บางคนรู้วิธีหมดอะแต่ทำไมไม่ทำอะพลังใจคุณไม่มี เพราะฉะนั้นเรามาเจอกันนะคะ ใครสนใจทักสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะแอดครูนิดหน่อย S I K R U N I Z Z N O I แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณดีขึ้นได้กว่าเดิมเสมอเลย